ระบบเกษตรอินทรีย์นะครับวัตถุดิบสมุนไพรของเรานะครับ ในตัวของมะระขี้นกครับวันนี้ก็เลยเชิญทางพี่นะครับพี่แจ๋วนะผมเรียกพี่แจ๋วเนาะของทับทิมสยาม05เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำ ของอภัยภูเบศรนะครับที่เป็นแหล่งผลิตสมุนไพรมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ในระดับมาตรฐานสากลนะครับของเรานะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ความสำคัญของการผลิตในเกษตรอินทรีย์นะครับว่าทำไมมันต้องผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาชวนพี่แจ๋วนะครับเล่าเรื่องหมู่บ้านทับทิมสยาม05ว่าทำไมถึงต้อง ทำเป็นสมุนไพรเกษตรอินทรีย์ครับพี่
ค่ะก็ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโครงการหมู่บ้านทับทิมสยาม05กันก่อนเนาะ หมู่บ้านทับทิมสยาม05เนี่ยค่ะเป็นหมู่บ้านอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะเป็นหมู่บ้านแนวกันชนชายแดนนะคะเป็นหมู่บ้านยุทธศาสตร์ทางทหารนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราจัดสรรที่ดินทำกินนะคะให้ชาวบ้านเข้าไปอยู่ในพื้นที่เพื่อเป็นรั้วของประเทศนะคะก็มีการส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้าน ใช้ สมุนไพรในการดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้มีการปลูกเป็นอาชีพเสริมนะคะซึ่งก็เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบสมุนไพรให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะในพื้นที่เนี่ยค่ะมันเป็นงานโครงการพระราชดำรินะคะในองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะก็จะมีนโยบายว่าให้ประชาชนเนี่ยค่ะทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์นะคะพื้นที่จึงเป็นพื้นที่อินทรีย์อยู่แล้วนะคะเราก็มีการส่งเสริมให้ความรู้ ในเรื่องของการผลิตพืชสมุนไพรนะคะในกระบวนการแบบเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ค่ะ
ครับ
ก็จะได้วัตถุดิบที่ดีเนาะ
ปลอดภัย
ใช่ค่ะเพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ ในหมู่บ้านทับทิมสยาม05นะคะอยู่ที่อำเภอคลองหาด
ครับ
จังหวัดสระแก้วนะคะก็ติดกันกับปาจีนนะคะห่างกัมพูชาแค่3
ชายแดนเลยนะครับ
กิโลเมตรค่ะ
ชายแดนติดกัมพูชา3 กิโลเมตรถือว่าเป็นหมู่บ้าน ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ ที่เราก็มีส่วนร่วมเข้าไปทำงานในจุดนี้นะครับก็คือไปส่งเสริมอาชีพการผลิตสมุนไพรมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เพื่อนำมาเป็นวัตถุดิบตั้งต้น ในการผลิตยาของอภัยภูเบศรนะครับหมู่บ้านนี้เราก็ไปทำงานกับลงพื้นที่ลงชุมชนอยู่กับชาวบ้านนะครับทีมงานของเราก็ไปอยู่กับชาวบ้านจำนวน 94 ตอนปัจจุบัน 94 ครอบครัวนะครับที่เราดูแลอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับ เราก็จะมีสมุนไพรหลากหลายชนิด ทั้งขมิ้นชัน
ฟ้าทะลายโจรนะคะล้างจืดนะคะ กระเจี๊ยบนะคะก็ที่สำคัญเลยที่เราผลิตนะคะมีคุณภาพมากๆเลยก็คือมะระขี้นก
อ่า อ่า
ที่วันนี้ เก่ง มาพูด
อ่า
ว่า
ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ เนี่ยเป็นโรคเบาหวานเยอะมาก เป็นเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แล้วเราก็มีตัวยาตัวมะระขี้นก ซึ่ง เนี่ยครับ นำมาผลิตเป็นยา เราก็หาพื้นที่ที่ปลอดภัยจริงๆ พื้นที่ที่ปลอดภัยตรงนี้หมายความว่า ดินต้องดี น้ำต้องสะอาด ดินต้องไม่มีโลหะหนัก น้ำต้องไม่มีโลหะหนัก โลหะหนักหมายถึงอะไร หมายถึงสารพิษ พวกแคดเมียม ตะกั่วปรอทที่มันตกค้างอยู่ในดินนะครับ เราก่อนที่เราจะทำการเพาะปลูกทุกครั้งของอภัยภูเบศรนะครับ เรามีการเข้าไปเก็บตัวอย่างดิน ส่งห้องแลบตรวจทุกครั้งนะครับว่า ดินตรงเนี้ยมันปลอดภัยจริงๆ เราก็เลยเลือกหมู่บ้านทับทิมสยาม 05 ที่มันปลอดภัยนะครับ เพราะว่าดินดีปลอดภัย เราเลยเลือกเป็นจุดยุทธศาสตร์ของเราในการปลูกพืชสมุนไพรนะครับ เราก็เลยนำตัวมะระขี้นก ซึ่งเป็นพันธุ์ที่เราพัฒนาสายพันธุ์แล้วเนี่ย ที่สามารถเก็บพันธุ์เองได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเมล็ดผัก เมล็ดต่างๆที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยไม่สามารถเก็บพันธุ์เองได้
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ดีนะคะที่ทางอภัยภูเบศรมีแนวคิดนะคะที่จะพัฒนาสายพันธุ์นะคะ มันก็จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเกษตรกรด้วยนะคะเราได้สายพันธุ์มะระที่มีคุณภาพมีตัวยาที่ดีนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ปลูกในพื้นที่ที่ดีนะคะทำให้วัตถุดิบที่นำมาผลิตเป็นยาสมุนไพรต่างๆในอภัยภูเบศร เนี่ยค่ะ มีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยแน่นอนนะคะพื้นที่แล้วก็กระบวนการการผลิต
ครับ ครับผม อีกหนึ่งอย่างที่มันดีรู้ป่ะคืออะไร ที่มันดีอีกหนึ่งอย่างคือคนดีครับ ถ้าคนดีปลูกอะไรก็ดีแน่เป็นไงดีจริงๆ
ใช่ค่ะพื้นที่ทับทิมสยามเนี่ยเป็นหมู่บ้านพิเศษนะคะ ต้องเป็นหมู่บ้านคนดีค่ะ ก็จะมีกฎระเบียบมากมายเลย คนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะต้องมีกฎกติกานะคะในการอยู่ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านในโครงการพระราชดำริค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการการันตีเรื่องคุณภาพเนาะว่า
ครับผม คุณภาพ
คนที่ปลูกเนี่ยค่ะเขาปลูกด้วยใจนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการ เหมือนเราใช้ผลิตภัณฑ์ของอภัยภูเบศรเนี่ยเป็นการช่วยเกษตรกรนะคะ ซึ่งเกษตรกรกลุ่มนี้เขาอยู่ชายแดนเนาะ
ครับ ชายแดนครับ
ซึ่งทำไมเขาต้องไปอยู่ชายแดนคือเขาไปอยู่ในลักษณะของยุทธศาสตร์ทางทหารเนาะถ้าเราไม่มีหมู่บ้านแนวกันชนชายแดนเนาะเพื่อนบ้านอาจจะลุกบ้านเรานะคะ ก็ มันเหมือนเป็นการช่วยนะคะ ช่วยอภัยภูเบศรเข้าไปช่วยให้งานโครงการพระราชดำริมีความมั่นคงยิ่งขึ้นในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะคะ
ครับ
แล้ว สิ่งที่ได้มาก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ก็มีใจรักในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนาะมีความใส่ใจในการทำมีความซื่อสัตย์นะคะ ในเรื่องของการผลิตยาสมุนไพรเพราะว่าเราปลูกมาให้คนกินนะคะ
ใช่
ปลูกมาเพื่อรักษาคนป่วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญเนาะที่คนทับทิมสยาม 05 เขามีนะคะซึ่งอาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะคะ
ครับ อ่า ก็เมื่อกี้เป็นการเกริ่นนำนะครับ ก่อนเข้ามะระจริง ๆนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าก่อนที่เราทำการปลูกทุกครั้งเนี่ย เราต้องเตรียมการมาอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องน้ำเรื่องดิน เรื่องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องได้มาตรฐานทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ที่เนี่ยครับเราได้การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ชื่อว่า IFOAM ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลที่100 กว่าประเทศทั่วโลกยอมรับนะครับ ว่าผลผลิตที่ผลิต ผ่านภายใต้มาตรฐานเนี้ย มันไว้ใจได้ปลอดภัยแน่นอนไปที่ไหนทั่วโลกทุกคนก็ยอมรับ แล้วก็สมุนไพรของอภัยภูเบศรเราก็ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ IFOAM ครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเข้าเรื่องแนะนำเรื่องของการปลูกเทคนิคการปลูกมะระขี้นกนะครับ เพราะว่าเราก็จะมาเริ่มจากตัวเมล็ดพันธุ์ขอตัวเมล็ดพันธุ์หน่อยครับผมเดี๋ยวจะโชว์เมล็ดพันธุ์ให้ดูนะครับ ว่าตัวเมล็ดพันธุ์เนี่ยที่ดีเนี่ย มันควรจะเป็นยังไง นะครับ การเลือกนะครับเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็คือ ต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์วิธีการเลือกนะครับ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดนอกจากน้ำดินแล้วเนี่ยก็คือตัวพันธุ์เนี่ยพันธุ์ต้องต้นเนี่ย มันต้องดีแจกคนที่มานั่งเลยครับ เราแจกก่อนเลย จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับแจกก่อนเลยใครที่มานั่งนะครับ
เดี๋ยวจะได้ ใช่เดี๋ยว
เราแจกเมล็ดพันธุ์มะระขี้นก
แจกเมล็ดพันธุ์มะระแล้วก็สอนวิธีการปลูกมะระด้วยนะคะ
สอนวิธีการปลูกนะครับ เข้ามานั่ง
ใครสนใจมานั่งได้เลยนะคะ
ได้เลยครับ เราแจกเมล็ดพันธุ์นะครับตอนนี้นะครับ
เราจะแจกเมล็ดพันธุ์วันนี้
ไม่นานครับ เราแจกเมล็ดพันธุ์สังเกตเมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ ถ้าใครได้ไปแล้วเนาะจะมีขนาดเต็ม เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์
เมล็ด เต็มนะคะ
สีเนี่ยจะเป็นสีของเมล็ดจะไม่มีการขึ้นราหรือว่ากระดำกระด่างนะครับ แล้วก็วิธีการเทสเมล็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเอาไป เขาเรียกว่าลอยน้ำ
ลอยน้ำ
ถ้าเมล็ดพันธุ์มันฝ่อหรือว่ามันลอยน้ำเนี่ย ไม่ควรเอาไปปลูกแล้ว ต้องเอาเมล็ดพันธุ์ที่จมนะครับ ไปปลูก เพราะว่าเขาก็จะมีเนื้อเยื่อเนาะตัวที่เป็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อเยื่อตัวที่เป็นการงอกของเขาอะครับ ที่มันเต็มอยู่ในนั้นนะครับสมบูรณ์
ค่ะ อยู่ในนั้น เมล็ดสมบูรณ์นะคะก็จะทำให้งอกเจริญเติบโตได้ดีนะคะก็อันนี้เป็นคัดพันธุ์มาแล้วนะคะ
ครับ คัดพันธุ์มาแล้ว
คัดพันธุ์มาแล้วเมล็ดคุณภาพนะคะ
เขาเรียกว่าถ้าเราไปตามท้องตลาดเนาะพันธุ์เนี่ยเขาเรียก OP หมายถึงว่าจะเป็น OP ก็คือพันธุ์เปิด สามารถเก็บพันธุ์ต่อได้
สามารถ
ถ้าเราไปซื้อผักตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่
นอกจากจะไม่เลือกแบบที่มันไม่มีตาหัวกะโหลกไขว้แล้วนะ ต้องดูว่าเป็น OP เปล่า ถ้าเป็น OP เนี่ยซื้อไว้เลย เราสามารถปลูกเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็ขยายพันธุ์ต่อเองได้
เก็บเมล็ดได้ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็น F1 เมื่อไหร่เนี่ย ก็จะปลูกได้แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะคะหรือถ้า
เพราะว่าปลูกอีกรอบหนึ่งก็จะลูกเป็นไงครับ
ลูกก็จะเล็กนะคะมันก็จะเหมือนถูกตัดแต่งพันธุกรรมไปแล้วแต่อันนี้มันเป็นการคัดสายพันธุ์โดย ธรรมชาติคัดสรรนะคะ
ครับ
ว่าเอ้ยเก็บมาแล้วมันดีที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้ถูกตัดแต่งพันธุกรรมนะคะมันสามารถที่จะปลูกต่อๆไปได้นะคะวันนี้เก่งมีมาแจกแล้วก็จะสอนเทคนิคการปลูกด้วยใครได้ไปแล้วนี่มีซองหนึ่ง5เมล็ดนะคะปลูกเนี่ยคือใช้มะระเนี่ยมันเป็นพืชผักอยู่แล้วเนาะเราทาน
อ่า แจก ใช่
ให้มันเป็นยาก็ได้นะคะก็
ครับ
จะได้กลับไปทดลองปลูกกันเนาะวันนี้นะคะคิดว่าหลายๆท่านน่าจะปลูกได้ใส่กระถางก็ได้ไม่ต้องมีแปลงก็ได้นะคะปลูกผักกินเองนะคะ
อ่า อืมครับ เนาะ
อ๋อ
อ่ามีคนทำเป็นมีคนทำเป็น
นี่เลยมีคนทำเป็นด้วยนะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้เทคนิคกับ
อ่า อ่าครับแล้วผม
อ่าค่ะ
ครับผม อ่านะตอนนี้เราได้เมล็ดแล้วนะทุกคนมีเมล็ดแล้วนะ
อ่า อ่า
เราก็กลับบ้านเลยครับใครมีที่เยอะ ก็นำเมล็ดพันธุ์เนี่ยครับอ๋อจะกลับบ้านแล้วล่ะครับ <laughs> เรามีเมล็ดพันธุ์ไปแล้วนะครับเราก็นำเนี่ยครับเมล็ดพันธุ์เนี่ย
จะกลับบ้านแล้ว
เขาเรียกว่าการกระตุ้นการงอก ก็คือการเอาไปแช่น้ำ
แช่น้ำก่อนปลูก
แช่น้ำก่อนปลูกก็คือ
ยัง
เป็นการกระตุ้นเขา
ใช่ให้ความชื้นนะคะมันได้ผ่านเมล็ด
อ่า
น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องน้ำอุ่นนะคะก็คือ
ไม่จำเป็น
อย่างน้อยแช่กระตุ้นสัก2ชั่วโมงให้ความชื้นเนี่ยค่ะมันเข้าไปอยู่ในเมล็ดคือพืชทุกชนิดนะคะเวลาเราเพาะอ่ะมันจะงอกเร็วหรืองอกช้าหรืองอกเสมอเนี่ยมันอยู่กับตอนที่เราปลูกแล้วเราให้น้ำถ้าเราไม่กระตุ้นมันก็อาจจะแบบ10วันงอกแต่ถ้าเรากระตุ้นเนี่ยอาจจะแค่ประมาณ 7 วันแล้วงอกพร้อมกันนะคะอันนี้เป็นเทคนิคแช่น้ำเนาะแล้วเราก็มีเทคนิคอื่นอีกเนาะ
อ่า เร็วขึ้น การขีบเมล็ด การขีบเมล็ดเนี่ย
ขีบเมล็ด
ผมแนะนำได้นะแต่ว่า เขาเรียกว่าจริงๆมันก็ไม่จำเป็นสำหรับ เมล็ดมะระขี้นกสักเท่าไหร่เพราะว่า มันคือการขีบเปิดเปลือกอะครับเขาเรียกการเปิดเปลือกเพื่อให้
เปิดเปลือกเลย ไม่ต้องไม่รอให้ชื้นเลยค่ะ
ไม่ต้องลอยชื้นนะ
ให้น้ำเข้าไปเลย
ให้น้ำเข้าไปเลย
ไวกว่าเดิมอันนี้
ก็คือการเอาเมล็ดมะระขี้นกนะครับใช้กรรไกรตัดเล็บเนี่ยของเราเนี่ยครับก็ขีบมันสักหน่อยนะครับถ้ามีกรรไกรตัดเล็บก็ขีบปลายปลายปลายครับ
คลิปปลาย หัวมุมมันอันนี้นี่
หัวมุมครับ
ใช่ให้เปลือกเขาถลอก
ได้ครับ ใช่ บางพื้นที่ใช้เป็นกระดาษทรายขัด
น้ำ
แต่ผมใช้ว่าขีบเมล็ดละกันก็คือขีบอะให้เปลือกเนี่ยครับของเขาเนี่ย
ให้เปลือกเขาบางลง
บางลงสามารถน้ำเนี่ย
น้ำ
ไหล
เข้าไปได้เร็วขึ้น
เขาเรียกความชื้นเข้าไปได้เร็วขึ้น
ก็จะงอกไวขึ้น
อืม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ครับไม่ได้ครับเอาขีบนิดเดียวผมเลยบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ยาก
แต่ถ้ามือสมัครเล่นเอาแช่น้ำก็พอแช่น้ำก็พอเนาะเราไม่ได้อยากกระตุ้นขนาดนั้นนะคะ
เอาแช่น้ำก็พอครับ ยังไงก็งอก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมล็ดพันธุ์เราดีแล้วไงถึงไม่แช่น้ำมันก็งอก
ใช
นะครับแต่เราอันนี้คือวิธีการกระตุ้นการงอก
่ ให้ มันเร็วขึ้น
ให้เร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เราก็นำนะครับเราก็เตรียมวัสดุ เพาะเนาะเขาเรียกวัสดุเพาะก็คือ
วัสดุเพาะ
ดินที่มีความร่วนซุยนะครับ ผสมดินที่มีความร่วนซุยที่ ระบายน้ำได้ดีหาวัสดุเพาะเช่นมีแกบดำก็เอาแกบดำเข้ามาผสมกับดินนะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับวัสดุเพาะจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยลงไปนะครับวัสดุเพาะไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ ปุ๋ยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราแค่ต้องการให้เขางอกเฉยๆถ้าเขางอกเสร็จแล้วเนี่ยครับ ภายในสัก1 อาทิตย์เนาะเราค่อยย้ายไปปลูก
ย้ายลงแปลงปลูก
อย่างต้นมะระขี้นกเนี่ย ถ้าเริ่มงอกแล้วเนี่ยสัก1 อาทิตย์เนี่ยควรเอาไปปลูกได้แล้วอย่าให้เขายืดมากเกินไปแล้วก่อนปลูกเนี่ยผมมีเทคนิคเลยนะ ควรจะให้อยู่ในที่ลำไรก่อนแล้วก็โดนแดดอย่าเพาะในที่ร่มแล้วเอาไปลงแปลงเลย
เดี๋ยวเขาจะไม่แข็งแรงนะคะ ต้นเขาจะไม่แข็งแรง
และ ไม่แข็งแรงถึงขั้นถ้าพื้นที่ตรงไหนแดดแรงเนาะถึงขั้นตาย
ใบ ไหม้ไปเลยนะคะสลบแดดประเทศไทยด้วยนะคะก็จะร้อน
ไฟไหม้แน่นอน แล้วพอปลูกได้สัก15 วันเนาะเราค่อยใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยหมัก
ใส่ปุ๋ยคอก ก็ต้องอย่าใส่ชิดโคนนะคะต้องห่างประมาณสัก
แล้ว
15-20 เซนนะคะบริเวณรอบโคนต้นนะคะก็
พอมาถึงเรื่องปุ๋ยคอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่แจ๋วเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ทำไม เราต้องเอาปุ๋ยคอกไปหมักก่อนที่จะใช้แล้วมันมีความสำคัญยังไง นะครับให้พี่แจ๋วเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ นี่ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เนาะเพราะว่าพืชก็ต้องการธาตุอาหารในการเจริญเติบโตนะคะมันก็จะมีเทคนิคหลายเทคนิคมีสูตรหลายสูตรที่จะใช้ทำปุ๋ยหมักเพื่อให้มันไปเพิ่มผลผลิต ทางการเกษตรที่มันแทนเคมีได้นะคะซึ่งการบำรุงดินเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะดินเนี่ยสำคัญมากในการทำเกษตรอินทรีย์ถ้าดินดีนะคะเราปลูกอะไรมันก็จะงอกงามโดยที่เราไม่ต้องไปใส่อะไรมันเลยเพราะดินมันมีธาตุอาหารอยู่แล้วนะคะเทคนิคของทับทิมสยาม05นะคะก็เริ่มต้นเลยเราจะใช้ปอเทืองเป็นปุ๋ยพืชสด มีรู้จักไหมคะปอเทืองอาจจะไม่รู้จักนะมันจะเป็นดอกสีเหลืองมันเป็นพืชตระกูลถั่วมันเป็นพืชที่ ปมรากของมันสามารถตรึงไนโตรเจน ในอากาศเข้าไปอยู่ในรากนะคะก็คือ เหมือนปุ๋ยยูเรียถ้าเราหว่านปอเทืองแล้วเราไถกบนะคะเราก็จะได้อินทรีย์วัตถุแล้วก็เหมือนมียูเรียจากปอเทืองอยู่ในดินแต่มันไม่ได้เป็นยูเรียสังเคราะห์มันเป็นธรรมชาติจากปอเทืองถูกไหมคะดินมันก็จะสมบูรณ์มีความร่วนซุยนะคะพอถึงเวลานั้นเราเพาะปลูกอะไรลงไปเนี่ยเราก็ได้ไนโตรเจนจากตัวปอเทืองเนาะแล้วเราก็มีการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์นะคะก็จะใช้มูลสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้แพะ รู้จักขี้แพะไหมคะ แพะเนาะแพะนี่กินกระถินอันนี้ก็ยูเรียเยอะเหมือนกันนะคะก็จะมีธาตุอาหารขี้วัวขี้แพะนะคะก็จะเอามาหมักก่อนนะคะมันไม่สามารถ เอามาใส่ได้เลยเพราะว่าการยังอาจจะมีแบบจุลินทรีย์หรือว่ามีความร้อนในตัวของปุ๋ยเวลาเราเอามาใส่เนี่ยค่ะมันอาจจะทำให้พืชตายได้นะคะเราก็ต้องเอามาผ่านกรรมวิธีการหมักก่อนนะคะปุ๋ยหมักที่ดีนะคะทุกอย่างเลยปุ๋ยคอกเนี่ยถ้าเราเอามาใส่เลยถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ถ้าจะให้ดีนะคะเราต้องเอาไปหมัก
ร้อน
กับอินทรีย์วัตถุอื่นๆก่อนนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าในบ้านเรามีเศษหญ้าแล้วเรามีขี้วัวเราเอาขี้วัวมาหมักกับเศษหญ้าทำเป็นเหมือนขนมชั้นนะคะ ขี้วัวหญ้าขี้วัวหญ้าขี้วัวหญ้าแล้วเราก็รดน้ำไว้นะคะ
อ่ะ พี่ อธิบายซะน่ากินเลยขนมชั้น
เหมือนขนมชั้นนะคะแบบว่าชั้นแรกก็เป็นหญ้าใช่ไหมคะแล้วชั้นที่สองเราก็ใส่เป็นขี้วัวหรือเป็นขี้แพะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะแล้วก็ใส่เป็นหญ้าทำให้มันเป็นเหมือนขนมชั้นนะคะแล้วเราก็รดน้ำนะคะรดน้ำให้เปียกเลยนะคะแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ1
อ่า
เดือนแล้วเรามากลับกองเราจะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีมากนะคะก็คือ หญ้าแห้งก็ได้หญ้าสดก็ได้นะคะหรือเป็นเปลือกผลไม้ก็ได้อย่างเช่นเปลือกทุเรียนหรือต้นกล้วยหรือเป็นต้นปอเทืองนะคะก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันเป็นอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วแต่ว่าเราไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปในปุ๋ยเข้าไปอีกนะคะมันก็เวลาเราเอามาใส่ในดินปลูกหรือว่าเราเอามาใช้กับพืชเนี่ยค่ะมันก็จะยิ่งทำให้ดินอะ
ดี
ร่วนซุยนะคะแล้วก็มีธาตุอาหารต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีโดยที่เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยนี่คือเป็นเทคนิคของการทำเกษตรอินทรีย์นะคะก็ได้ผลผลิตเหมือนกันมะระขี้นกที่ปลูกที่ทับทิมสยาม05ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแต่ทำไมลูกใหญ่เท่านี้
ครับ
ทำไมต้นโตนะคะมันก็จะมีเทคนิคการดูแลบำรุงดิน เราเอามะระขี้นกออกจากแปลง1 ตันเราก็ต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไป1 ตันเพื่อทดแทนนะคะแต่ถ้าเป็นภาคเกษตรเคมีทั่วไปเนี่ย ใส่ปุ๋ยเคมี ปลูกอ้อยได้100 ตันใส่ปุ๋ยไปแค่500 ตันมันก็หายดินก็จะเสื่อมลงเรื่อยลงเรื่อยลงเรื่อยแต่ถ้าเป็นคนอินทรีย์เข้าใจในลักษณะของดินก็จะรักดินก็จะ ใส่เข้าไปดินมันก็จะไม่
อืม
สูญเสียธาตุอาหารไปไหนนะเวลาเราปลูกพืชมันก็เจริญเติบโตได้ดีเห็นไหมคะลูกใหญ่ไหมคะ
ใหญ่กว่านี้อีกนะครับจริงๆแล้วใหญ่กว่านี้
จริงๆใหญ่กว่านี้ค่ะ
จริงๆแล้วใหญ่กว่านี้ประมาณสัก
ลูกใหญ่เขาขอไปแล้วเหรอทำไมเหลือลูกเล็กอ่ะ
อ่า <laughs> หาลูกใหญ่ๆมาหน่อยโชว์ลูกใหญ่โชว์ลูกใหญ่
เอาลูกใหญ่มาหน่อย โชว์หน่อย อันนี้เรียกว่าไซส์กลาง อันนี้เขายังไม่เรียกว่าใหญ่เนาะเก่งเนาะ
อ่า ใช่ครับ เอาแบบผ่ามาให้ด้วยนะอยากได้แบบผ่าจะมาโชว์นิดนึง อันนี้ ระยะเนี่ยครับก็คือถ้าเป็นระยะของการเก็บเกี่ยวเนี่ยครับเมื่อกี้นี้เราเล่าถึง15วันใส่ปุ๋ยแล้วเนาะ พอผ่านจาก15วันเนี่ย45วันเนี่ยลูกเริ่มออกลูกมะระเริ่มออกก็จะเป็นลูกเล็กๆครับประมาณถ้าหัวโป้มือแค่นี้นะครับ
ใช่ เริ่มมีดอก
เก็บเกี่ยวที่เหมาะสมนะครับก็คือเลยไปอีก1อาทิตย์ พอ1อาทิตย์เนี่ย
จะได้ไซส์
เขา มันจะได้ไซส์ประมาณนี้หรือใหญ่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 กว่านี้
ประมาณนี้ก็ใหญ่กว่านี้ อีกนิดนึงนะคะ
นะครับ เราก็ได้ไซส์นี้ ตวงเนี่ยนะครับเราเก็บมาทำเป็นยา ต้องสีเขียว ไม่ใช่สีเหลืองนะครับสเปคของเราคือสีเขียวเข้ม
เขียวเข้ม
ไม่ใช่สีเหลือง แล้วก็ไม่ใช่เขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อนก็คือตอนแรกๆครับมันก็ยังอ่อนอยู่เราก็จะไม่เก็บมาทำเป็นยานะครับเพราะว่า
นี่อ่ะยาวๆลูกนั้นใหญ่แลแบบนี้นะคะก็จะเก็บประมาณนี้
อันนี้เหมือนยังโตไม่เต็มที่อันเนี้ยยังมีความขาวอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่เอา
ยังไม่เต็มที่ ต้องรอให้สีเขียวก่อนนะคะ
นะ ใช่นะครับแล้วที่สำคัญก็คือสเปคของเรานะครับพอเราเก็บมาแล้วเนี่ย เราผ่าครับผ่าเสร็จเอาไส้ในออกไส้ในเราไม่ใช้นะครับ
เพราะว่าตัวไส้ในจะมี
มีพิษ
พิษนะคะ
ตัวไส้ในมีพิษนะครับมีพิษจะมีสาร ตัวหนึ่งนะครับที่ไป เขาเรียกว่ามีพิษต่อระบบ ทำให้ เราปวดท้องและปวดหัวได้แต่พิษตรงนี้ครับที่มันเยอะที่สุดเลยก็คืออยู่ในตัวของเมล็ดที่แก่
ใช่ค่ะ เมล็ดที่แก่ก็คือมะระของอภัยภูเบศรหรือมะระจากทับทิมสยาม05เนี่ยค่ะเราจะควบคุมการผลิตนะคะตั้งแต่ปลูกแล้วก็การเก็บ
สีแดง ครับ
ในระยะที่เหมาะสมซึ่งจะไม่มีการแก่จนเกินไปจนมีพิษตกค้างนะคะแล้วก็จะเป็นมะระที่เราเอาไส้ออกหมดเลย
ใช่ จริง ครับ
นะคะไม่มีตัวที่เป็นพิษอยู่ใน
จริงๆแล้วจริงๆผลอ่อนก็มีสารตัวนี้แต่มีน้อย
วัตถุดิบ
เขาจะมีมากสุดตอนที่เขาเป็นผลแก่เพราะฉะนั้นต้องระวังผลแก่ไม่ควรจริงๆถ้าให้ปลอดภัยที่สุดก็คือไม่ทานไส้เลย แกะไส้ออกนะครับเพราะว่าผมว่าไม่ยากหรอกถ้าเรากินผักอยู่บ้านเราก็แค่แกะไส้ออกแล้วก็ไปลวก
เรา ไม่กินมะระแก่กันใช่ไหมคะนั่นกินมะระอ่อน
ใช่นะครับ วันนี้ครับเราก็เลยเอาผลมาโชว์เนี่ย อันนี้เขาบอกว่าของปลอม
<laughs> ของจริง
อันนี้ของจริงนะ อันนี้คือของจริงนะครับก็คือว่า พันธุ์เนี่ยครับก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่เราสะสมพันธุ์ไว้นะครับแต่ปีนี้ไม่ได้เอามาแจกนะเพราะว่ายังมีพันธุ์ไม่มากพอนะครับถ้าปีไหนเราสะสมพันธุ์มากพอเราก็จะนำมาแจกนะครับเราไม่มีการหวงพันธุ์อยู่แล้วเพราะว่าเราคิดว่าเรื่องเนี้ยคือความมั่นคง มันคือความมั่นคงทางอาหารทางมั่นคงทางยาเราอยากให้ทุกบ้านเนี่ยมีสมุนไพรปลูกไว้ที่บ้านติดบ้านไว้
ใช้ดูแลตัวเองได้เบื้องต้น
ใช้ดูแลตัวเองการพึ่งพาตัวเองนะครับเมื่อกี้น้องบอกว่าโอ้โหพี่ให้ผมไปคว้านเมล็ดอีกแล้วน้องรีบหยิบมาให้เลย
ค่ะ นี่เลย
เนี่ย ครับคว้านเมล็ดออก
อันนี้
งั้นก็จะเป็นสภาพนี้นะครับคว้านออกแล้ว
ถ้าเป็นที่ทับทิมสยามแปรรูปก่อนที่จะมาส่งให้เจ้าพระยาก็
เอาเม็ดนี้ออก
จะควักเม็ดออกมาเลยนะคะแล้วก็เอาไปทำเป็นมะระแห้งนะคะ
ครับ
ซึ่งมันบ่งบอกว่าสมุนไพรทุกตัวนะคะที่ ไปจากแบรนด์อภัยภูเบศรเนี่ยมันมีการ ดูแลนะคะตั้งแต่ดินตั้งแต่คนแล้วก็การปลูกนะคะแล้วก็จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีสุดให้กับประชาชนใช้นะคะ
แต่ว่าทุกคนนะครับที่ได้ไปแล้วการเก็บพันธุ์ต้องรอให้มันสุกก่อนนะครับเราถึงจะเก็บพันธุ์ได้นะครับไม่ใช่ว่าโอ๊ยเหลืองไม่ได้เลยฉันเก็บทิ้งหมด
ต้องต้นหนึ่งต้องเหลือไว้สักลูกหนึ่งนะคะ
<laughs> ต้องเก็บ ต้องเหลือไว้บ้างครับเพื่อ ไว้เก็บพันธุ์
ค่ะเขาก็ให้เมล็ดเยอะนะพันนี้นะคะ
การเก็บ แล้วการเก็บพันธุ์ที่ดีรู้ไหมคือยังไงสมมุติว่า
ลูกหนึ่ง
เราเล็งไว้แล้วว่าเราจะเก็บพันธุ์ใช่ไหม เราเลือกเลยครับว่าลูกไหนลูกมันใหญ่ที่สุดอ่ะเราปล่อยให้มันแก่ เราอย่าไป เก็บพันธุ์กับลูกที่มันเล็กนะ
ใช่ลูกเล็กเก็บกินนะคะ ลูกที่สวยใหญ่สมบูรณ์นี่เลยแบบนี้
ถ้า อย่างเงี้ยคือแก่แล้ว
นี่คือแก่แล้ว
อย่างเงี้ยไม่เอาไม่กินแต่ว่าปล่อยให้แก่กว่านี้เพื่อ
กินไม่ได้ แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์
เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับลูกใหญ่ไหม ใหญ่มากนะผมอยากจะบอกเลยว่าคนปลูกเก่งมากนี่ คุย
คุยคุยคุย
ครับ
<laughs>
อ๋อ
เราต้องเก็บก่อน
ต้องเก็บกับต่อไว้ครับ
ห่อก็ได้ค่ะ
อ๋อที่บ้านมีปัญหาเรื่องนกปลอดชอบกินเมล็ด
แสดงว่ามะระเนี่ยมันมีประโยชน์นกมันยังรู้ใช่ไหมคะ เราต้องกินก่อนนกนะคะอย่าให้นกกินหมด
ครับเมื่อกี้เราถึงไหนแล้วนะถึงเรื่องเก็บเมล็ดพันธุ์แล้ว
ปลูก 15 วันเก็บเมล็ดพันธุ์
เมื่อกี้แบบไปถึงนกประหลอดนึกหน้าถึงหน้านกประหลอดเลยว่าอ๋อมันเป็นยังไง ครับถึงเรื่องเก็บเมล็ดพันธุ์เก็บเมล็ดพันธุ์ที่ดีเราก็ควรที่จะ เก็บเมล็ดพันธุ์ ที่เป็นลูกใหญ่แบบเนี้ยเลือกใหญ่ที่สุดแล้วก็เหลืองแล้วก็สุกเม็ดสีแดงนะครับพอเราเก็บมาเสร็จแล้วก็นำมาล้างนะครับแล้วก็ผึ่งแดดให้แห้งนะครับวิธีการเก็บเมล็ดให้นานที่สุดก็คือนำไปแช่ไว้ในตู้เย็น นะครับในช่องผักเนาะห่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะช่องผักน้ำมันอยู่ได้หลายปีเลย
ครับ การ
ทุกเมล็ดพันธุ์ค่ะเป็นเทคนิค
เทคนิคการปลูกนะครับ
ที่ ใช่
เมื่อกี้ถึงเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วเรากลับมาเรื่องมะระขี้นกนะครับตอนนี้จะเป็นชิ้นแห้งแล้วพอผ่าและเป็นชิ้นแห้งแล้วเราก็นำเอามาตากนะครับนำมาอบ
ปุ๋ยไปแล้ว
ถ้าใครอยากจะเก็บไปไว้ชงชาไว้แบบมีผลเยอะมากเลยเราอยากจะเก็บเป็นชิ้นแห้งเราก็ นำไส้ในออกนะครับแล้วเราก็นำไปตากแดดนะครับในอุณหภูมิแดดบ้านเราเนี่ยน่าจะอยู่ที่60แล้วอะถ้าอยู่แบบว่ามีผ้าใบขาวคลุมนะครับ
60
ก็จะ
หมดเวลาแล้วนะ มีคนส่งสัญญาณว่าหมดเวลา
แป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
ยังติดพันอยู่นิดนึง
60นะครับถ้าเป็นมีหลังคาคลุมนะครับเอาไอ้ผ้าใบใสคลุมแล้วคราวเนี้ยทางในมันจะเกิดความร้อนแล้วเราก็กันสิ่งที่มันสกปรกได้นะครับ เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆเลย
ลงตากแบบ ใช่ค่ะลงตากแบบง่ายๆ
นะครับแล้วก็เก็บ มัดปากถุงให้ดีนะครับวิธีการเก็บคือหาโหลที่สะอาดไม่มีอากาศเข้าเก็บไว้ใช้นะครับอันนี้คือการทำแห้งนะครับ ก็พวกผมนะครับวันนี้ก็ มีคำถามไหมครับหรือ
ซอยก็จะทำให้แห้งไวขึ้น
ซอยใช่ไหมครับได้ครับซอยเลยครับ
ซอยก็ได้ค่ะทำให้แห้งไวขึ้น
การที่ซอยมะระขี้นกเนี่ยทำให้ชิ้นเล็ก ความเร็วของการแห้งก็จะแห้งได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเราทำไว้ใช้เองเนาะเราก็สามารถซอยได้เลยนะครับ
เร็วขึ้น
สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆเลยนะครับ โอเคมีคำถามอีกไหมครับ ถ้ามีคำถามเดี๋ยวมาคุยกับผมด้านหน้าบูธก็ได้นะครับในที่นี้นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้
ขอ
ก็
ตัวนะครับขอตัวลานะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับแล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ปลูกมะระงอกทุกคนเลยนะคะ
เอาเมล็ดที่ไปปลูกให้โตนะครับแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
20 กว่าวัน 20 กว่าวัน 2 กล่องก็เดือนหนึ่ง ประมาณ 3 กล่องเดือนครึ่ง
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ
คนไข้จะชอบมาบ่นว่า ทานยาลดไขมันแล้ว มันปวดกล้ามเนื้อกินแล้วมันไม่ค่อยมีแรง ใช่ไหมเป็นไหม อ๋อแสดงว่าดีดื้อยา ดี ประมาณนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเนาะ อะไรนะครับ คนไข้จะบอกว่า ประมาณ เรื่องเกี่ยวกับทางเดินอาหารเนี่ยนิดหน่อย ทางเดินอาหารนิดหน่อย ปวดท้องอืดหรืออะไรพวกนี้ครับ นิดหน่อยบางคน100 คนเจอ5 คน นิดหน่อย เราก็อาจจะไม่เป็นก็ได้ ยา คืออย่างนี้ไอ้ตัวนี้มันร้อน เนาะเพกาขิงกระชายเนี่ยมันเป็นสมุนไพรร้อนนะบางคนก็จะรู้สึกร้อนท้อง อ๋อก็กินหลังอาหารจะดีเท่านั้นเอง เพชรสัมภาษณ์เหรอ?